สวัสดีครับวันนี้มาซื้อตำปลาครับผมนี่บ้านเกิดครับ บ้านสว่างอารมณ์ครับ บ้านเกิดผมจริงๆเลยครับเนี่ย ตำปลาตำปลา นี่ครับบ้านสว่างอารมณ์ ปากทางของฮีครับ ก็ไปนี่ก็เป็นบ้านของฮีแหละครับผม นี่ร้านที่มาซื้อดูดูไอ้เล็กน้อยไป นั่งกินน้ำผมอยู่บ้านทงหน้าครับ ที่นี่ก็มีแต่ ก็มีแต่ข้าวเหนียวขายนะ
แม่น
อ๋อครับผม เล็กหน่อยก็มาซื้อแต่นี่บางเที่ยผมขี่รถผ่านมาบ่เห็นเปิดร้านนะ <laughs> ว่าจะมาซื้อ
เปิดสิบโมงฮอดสามทุ่ม
อ๋อบ่
แม่นเขาบ่ได้เปิดเช้าเด้ เพราะว่าปิดดึก
ปลา ปลาตัว
บางมื้อก็สี่ทุ่ม
ปลา
มื้อนี้บ่มีบักหอยเด้อมื้อนี้
มันอยู่บักหอย
แม่น
โอ้
เมื่อวานไปขายตะปูเลยบ่ได้ไปตลาดเช้า
เออแม่นอีหลีเขาเจ้าเลี้ยงบ้านนะบ้านนี่
ร้านจะไปขายคุณติ
แม่น
สภาพตัวข่อยมาไม่เห็น
เอามามาเอาไปมา
จะขายดีวะล่ะ
ผู้ใดโทรมาพ่อ
ขายหอดลูกชิ้นนี่ครับอยู่นี่ครับผม
นี่เร็ว
ลูกชิ้นก็มี ลูกชิ้นทอดเลย
แม่ น้องมาที่นู้น น้องลม
อันนี้ตำให้เพิ่นมาครับหรือตำผม
ยำเห็ดเท่าอะไร
อ๋อ
จ้าเอ จ้าเอ
แม่ของเขามัน
มาไหนหามาสูตรเอา
จ้า
ถั่วดินต้มมาแล้วครับถั่วดินต้มครับมาใหม่จากสวนเลยครับ นายอันคนดัง
ครับผมเอามาใส่ครับเนี่ย
ถั่วต้มครับถั่วต้มครับ
โอ้ยถั่วต้ม
เอาไปกินเล่นเอาไปกินเล่นเนี่ยเนี่ย
เตี้ยเอาเป็น เอฟ ซี อีกเตี้ย
ซื้อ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 น้ำ เอฟ ซี นะครับผม
เตี้ยก็ไม่พอแต่ เอฟ ซี แต่ว่า
สามสามจุงหาซิปนะครับนายอัน ติดตามครับติดตาม
มันเตี้ยครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมติดตามเราผมติดติดตามทุกคนตรงนี้แหละ
เตี้ยเอาอันอยู่อยู่อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
สามถุงห้าสิบนะครับ ยุบลาดครับผม
วัดลาด
เมียน
โอ้
ติดตามน้ำผัวถึงเมียได้เลยเนี่ย
สามถุงห้าสิบป่ะเตี้ย
เมียนครับผม
โอ้ยสองถุงสองถุงสามสิบก็บ่ได้เห็นมั้ง
หาสิบบาทไม่ได้
แล้วเจ้า เต้
ติดตามน้ำผัวถึงเมียได้เลยนี่ไหมเบิ้งตลอด
กินไฟหมดละ
เนี่ย
เงี้ยบ่
เมียนเบิ้งตลอดเบิ้งตลอด
เอา เอาซอยครับซอย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับจะได้ว่านี่เนาะเป็นในดีเนาะพี่เนาะ
ดินดีครับผมเนื้อแน่นครับผม
เนี่ยนะครับพี่
มันลูกเม็ดเลยครับ
ครับโอ้ถ้าดินได้มาถ้าใส่ครับพี่นี่ถ้าดินซุ่ม
อันกาชิ้นครับผมตลาดกาชิ้นครับ
โอ้ที่
ผู้ติดตามติดตามติดตามเบิ้งเกือบทุกคลิป
ครับผม อืม ครับผมซอยครับซอยสามถุงแล้วกัน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สามถุงห้าสิบเป็นบ่
แม่นครับผม
เดี๋ยวใส่หน้าตะแกรงรถผม เนาะซอยเหลียซอยเหลีย FC
มาขายก็ไม่เคยเห็นแล้ว
ก็อยากอยู่แต่ว่าก็ซื้อไปจะกิน
ครับผม
อันนี้ครับ
บุกมามามาขายอยู่ดูอยู่โอ้ก็ไม่เห็นนายอั๋นที่เที่ยววันนี้หัวได้พอตัวแท้ๆเนี่ยเนี่ย้
ฮะ บ่ โอ กันนี่แล้วนี่
ติดตามติดตามครับติดตาม
ผมมาซื้อตำปลาไปกินทงหน้าอยู่บ้านทงหน้านี่แหละนี่
ครับผม
ครับงั้น
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม อ่าอ่าเดี๋ยวผมจ่ายเงินครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม
เดี๋ยวจ่ายเงินต่ำหงเงินเพราะเงินมัน ต้องเดี๋ยวแลกนะครับเดี๋ยว
ครับผม
ได้แล้วตำป่าเราครับ ก็ จ่ายเงินไป ครับ นะครับผม
เดี๋ยวต้องถ่ายหน้าจ่าแป๊บนึงนะจ๊ะ
ที่นี่มีอาหารเขาขายหอดน้ำแข็งปั้นนะครับ น้ำแข็งปั้นก็มีครับ นี่แหละครับนี่ในหมู่บ้านเกิดผมมีเลีครับนี่บ้านสว่างอารมณ์ครับ
สี่สิบบาทจ้าลืมข้าวนึกว่าตำบักหุ่ง
อ๋อตี ครับครับครับขอบคุณนะครับ ครับผม โอเค เรียบร้อย มามาพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำกันมาเนี่ย ตำปลา ผู้ใดมา เห็นกินกับเอิ้นกินนั่นละ มีคนมาเยี่ยมมายาม เช้านี่ท่านมีคนมาเยี่ยมมายามมันก็ได้นั่งกินไทยกินผู้เดียวกัน ซึ่งผมบอกนะครับ ช่วงกินข้าวเช้านั่นกินข้าวเช้า เอฟ ซี มาช่วงข้าวเช้าว่า เยี่ยมมายามส่วนไปกินข้าวสิ จะไทยกินน้ำ เอฟ ซี ให้เบิ่งกันน่ะ <laughs> อันนี้ท่านนี่มาจะคนเนี่ย ท่านมีคนมาเยี่ยมจะคนอยู่ หอดเช้าหอดเที่ยงนี่ อุดหนุนถั่วดินนั่น <coughs> อุดหนุนถั่วดินน้ำเพิ่น น้ำ FC สามถุงห้าสิบบาท ที่จริงขายถุงละเศร้าแล้วครับถุงนี้ยี่สิบบาท เห็นว่าเราเป็น FC มันก็เลยอุดหนุนเราซื้อ ว่าจะมี FC บ่ได้มาเยี่ยมอีกนะเห็นรถกระบะมาแล้วบัดนี้ แม่นบ่น้อคันนี้เนาะ รถกระบะขี่ไกลไปมัน มันคันงามแต่บ่ ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนระยอง บุญเลี้ยงบ้านก็ตะเลี้ยวว่านนี่ครับ บุญเลี้ยงบ้านก็มีหมอลำมีหยังอยู่ ผมบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งว่าผมเคยถ่ายแล้วตะกี้ บุญเลี้ยงบ้านนี่อยู่ในบ้านเกิดผมนะครับ หม่องที่ผมไปซื้อ ตำตำป้างกันนี่แหละ บ้านเกิดผมครับ นี่หมู่บ้านเกิดผม บุญเลี้ยงบ้าน เขาเจ้าเลี้ยวตรงหมู่บ้านเนี่ย เขาเจ้าก็มีโรงทานมีหยังเงี้ยกันแจก อาหารการกิน กินฟรีได้ โรงทานกับบ่หลายดอกครับผมเบิ่งแล้ว บุญเลี้ยงบ้านเลี้ยงตะจะเลี้ยงตะปูครับแก้วเอื้น อีสานเจ้าปูอยู่นั่น รอทางหวยบ้านผมครับ คนที่บ้านผมน่ะเขาจะไปเฮ็ดโรงท่านนั่นก็เลย แต่ญาติดวงญาติ ทีนี้ ผมนั่นแหละเขาจะไปเฮ็ดโรงท่านนั่นก็เลยพวก ลูกป้าผมเนี่ยเขาจะไป เขาจะไปเฮ็ดโรงท่านเนี่ย แจกอาหารการกินคน ว่านก็เพิ่งมี FC เขา ส่วนไป ไป งานฉลองไอ้กุฏิหลวงปู่ศิลาครับทางวัดพุ่นครับ รอไอ้ธรรมะไอ้อุทยานหลวงปู่ศิลาทางกาฬสินธุ์ครับ นี่ เอ่อ FC มาแต่ทางขอนแก่น <laughs> ส่วนไปว่านนี่ครับ แต่ไรสดแต่ทางเฟซซื่อๆบ่ได้ถ่ายลง YouTube ไปเบิ่ง บ่ได้ถือกล้องไปนำครับถือแต่โทรศัพท์ไปเครื่องเดียว แต่ว่าบรรยากาศคนก็หลายครับ คนคนเต็มเลย คนหลายหลายเขาเจ้าต่อแถวกันเอา ของบูชา มีหอดกำไลมือมีหอดอหย่างของบูชา พวกพระเหรียญพระเหรียญเป็นกำลังดังๆเลยครับ ต่อไปจะมีราคาสูงครับ ต่อไป พระเหรียญ พระเหรียญของไอ้หลวงปู่ศิลานะครับ กำลังกำลังเป็นที่นิยมกันเลยครับช่วงนี้ ก็รีบสรรหาเลยครับผู้ใดสิสรรหา รีบสรรหาพระเหรียญของหลวงปู่ศิลาไว้ครับ โดนไปสิได้ราคาสูงนะครับเนี่ยแต่เวลาเขาไปปล่อย เขาติดมือหน่อยครับ เขามันเหนียว โอ้ตำปลากระแสบครับ ทั้งแสบทั้งเผ็ดครับ <laughs> ทั้งแสบทั้งเผ็ด สั่งเผ็ดก็เลยเขาเลยตำเผ็ดให้ กินน้ำเหมือนกับว่าจะกินต้อน ไว้สดกินเล่น